สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับ โอ้โหแหมนะครับช่วงนี้นะครับหลายๆบ้านก็เริ่มจะหยุดยาวกันแล้วนะครับแหมนะฮะน้องๆบางคนนะครับไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับโอ้โหช่วงนี้นะครับยังไงก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็ส่วนน้องๆคนไหนที่อยู่บ้านไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับก็เปิดคลิปช่องสมบอยนะครับดูคลิปพี่สมบอยเล่นเกมก็ได้นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Roblox นะครับโอ้โหนะมีน้องๆคนหนึ่งนะครับเคยคอมเมนต์มานะครับบอกให้พี่สมบอยลองเล่นแบบนี้หน่อยนะครับนั่นก็คือ map Dusty Trip นั่นเองนะครับแหมนะ map นี้เนี่ยพี่สมบอยเห็นยูทูบเบอร์หลายท่านเล่นแล้วนะครับก็เออดูน่าสนใจดีนะครับนี่นะเป็นเกมแนว ขับรถตะลุยทะเลทรายนะครับโอ้โหนะเดี๋ยวจะเล่นยังไงเดี๋ยวต้องมาดูกันนิดหนึ่งนะครับ เอาละครับเข้าเกมมาแล้วนะครับ นี่นะครับเราเกิดมาเนี่ยเราอยู่ในห้องห้องหนึ่งนะครับโอ้โหนี่มีรูปรถให้ดูด้วยนะครับเป็นรถคลาสสิกโบราณนะครับ นี่นะครับเฮ้ย หมาใส่หมวกเพชร <laughs> ถือ pickaxe ด้วยนะครับ มีขนมปังให้เราเก็บนะครับเอาไปทำอะไรได้ครับเนี่ยขนมปังกินได้หรือเปล่านะครับทิ้งก่อนอันนี้ทีวีนะยุคโบราณนะครับเออนะเหมือนเราย้อนยุคกลับไปอยู่ในช่วงยุคสมัยก่อนนะครับอันนี้มีปืนที่ต้องซื้อนะครับนะแต่ว่าเราตังค์ไม่พอครับยังไม่ซื้อนะครับ อะไรดินะน้ำยาล้างจานสูตรแตงกวานะครับ <laughs> โอ้โหน่าไปใช้อะไรได้เนี่ย ตัวนี้มีฟองน้ำด้วยนะครับนะอันนี้ประตูแต่นี่โอ้การบังคับเมาส์นี่ไม่ง่ายเหมือนกันนะเอ่อนี่เราเปิดประตูออกมานะครับ หยิบฟองน้ำมาหน่อยนะครับหยิบฟองน้ำมาหน่อยนะเผื่อได้ใช้นะครับ อ้าวนี่นะครับด้านนอกเนี่ยนะครับมีรถเก่าๆคันหนึ่งเนี่ยจอดไว้อยู่นะครับ นี่ครับเขามีภารกิจให้เราทำอยู่นะครับทำรถออกมาเนี่ยนะจะได้เอาไปวิ่งใช้งานในถนนทะเลทรายแบบนี้ได้นะครับอ่ะอันดับแรกแล้วก็ถูสบู่ก่อนครับ นี่นี่นี่ถูให้สะอาดก่อนนะโอ้ฟองน้ำมหัศจรรย์นะครับถูแป๊บเดียวสะอาดเลยนะครับ เอาครับแล้วเราก็ต้องประกอบรถนะครับโดยการนำล้อมาใส่นะครับนี่ครับเขาบอกอยู่ให้เอามาสี่ล้อนะครับเปิดประตูบ้านหน่อยครับประตูลงรถนะ เปิดไงดิเออนี่เปิดเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว เอาครับโอ้นี่ล้ออยู่นี่เมื่อกี้เห็นมีล้อข้างนอกอันหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวหยิบมันใส่ก่อนนะครับอ่ะ ใช่รุ่นมันหรือเปล่านะครับ ใส่ล้อก่อน อ่านะครับกด F เพื่อติดล้อเออนี่ได้แล้วได้แล้ว นะครับไปหยิบล้อกันต่อนะครับโอ้โหมีสี่ล้อเราก็ต้องใส่ให้ครบนะครับต่อไปเราต้องหาเครื่องยนต์นะครับมาใส่เขาบอกให้ใส่เครื่องยนต์ด้วยนะครับน่าจะเป็นอันนี้นะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์เราก็ต้องอยู่หน้าหน้ารถแบบนี้นะครับปึ๊บ เครื่องยนต์มาแล้วนะครับ ต่อไปให้ใส่ radiator นี่คืออะไรครับ radiator นี่แปลว่าอะไรเอ่ยอ๋อนะ radiator นี่คือหม้อน้ำนะครับโอ้โหนะครับพี่สมบัติเพิ่งรู้คำศัพท์วันนี้เนี่ยแหละครับ radiator นะตอนแรก อ่านเหมือนจะเป็นเรดิโอวิทยุอะไรหรือเปล่านะครับ นี่ครับหม้อน้ำก็ช่วยระบายความร้อนให้กับรถยนต์นะครับต่อไปก็ใส่ประตูรถนะครับเออใส่ประตูรถนะครับไปหยิบไปครับ อันนี้ข้างไหนครับเนี่ยนะ เราต้องใส่ถูกข้างด้วยนะครับโอ้นี่นี่ประตูหลังประตูหลังเออนะ เอาแล้วครับอันนี้อะไรครับเนี่ยเหมือนจะเป็นกระโปรงรถนะครับเออเออต้องใช้ต้องใช้นะครับ อันนี้กระโปรงหลังหรือเปล่ายาวๆดูก่อนนะครับเออใช่ด้วยนะครับนี่นะกระโปรงรถนะครับเอาละครับ อันนี้ก็ต้องเป็นกระโปรงหน้าอย่างแน่นอนนะครับ เตาเตาเตาโอเค โอ้ตอนนี้รถใกล้สมบูรณ์แล้วนะครับแต่ยังไม่สมบูรณ์ดีเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับไฟหน้านะครับอีกอันหนึ่งนะครับอ่าโอ้ยนอกจากนั้นเขามีค่า stamina แล้วก็ค่า hunger ค่าความหิวนะครับแล้วก็ค่าความเหนื่อยนะครับเออไม่รู้ว่า เราจะต้องทำยังไงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูก่อนมีอะไรให้ประกอบอีกอันนี้เหมือนเป็นแผง เอ่อกันพวกแมลงเข้าไปโดนหม้อน้ำโดยตรง เออนี่ครับโอ้โหเนี่ยเจ๋งดีนะครับเกมนี้นะครับ นะครับติดประตูหน่อยนะครับปึ๊บโอเค โอ้ครบสี่บานแล้วนะครับ <laughs> ครบสี่บานแล้ว ต่อไปให้เติมน้ำมันรถด้วยนะครับไม่งั้นจะวิ่งไม่ได้นะครับเมื่อกี้พี่บอยเห็นแวบๆตรงนี้มีเหมือนเป็นแกลลอนน้ำมันอยู่นะครับ อ่าเติมฝั่งไหนครับ นี่ครับเหมือนจะเห็นมีฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับเปิดฝามาก่อนนะ เปิดได้ป่ะเอ้ยเปิดได้ด้วยนะครับ โอ้เปิดไปได้ก็เติมไปได้เลยพี่บอย กดอะไรครับกด E เหรออ๋อกด E เพื่อปิดฝาเปิดฝาได้โอ้ละเอียดจริงนะละเอียดจริง กดคลิกเพื่อเติมน้ำมันแล้วนะครับ เอาละครับ ได้กี่ลิตรครับนี่ อ่าขึ้น ขึ้นคำบรรยายมาว่ารถเราพร้อมจะเดินทางแล้วนะครับอ่ะเติมได้เก้าลิตรนะครับน้ำมันหมดแล้วเหรอครับเนี่ย ปิดฝาถังด้วยนะครับเออไปปิดฝาถังเดี๋ยวน้ำมันรั่วนะครับปิดดิปิดดิปึ๊บโอเคนะครับ เอาครับ พร้อมพร้อมไปอย่ารอช้านะครับเฮ้ยกดผิดกดผิด ต้องเปิดประตูแบบนี้ เออเออนะครับเข้าไปนั่งก่อนนะครับ เอาละพร้อมเดินทางแล้วนะครับ ทำยังไงต่อ ทำอะไรอ๋อเมื่อกี้เขาบอกให้กด R นะครับกด R สตาร์ทเครื่องยนต์มาแล้วนะครับโหนี่มีบอก น้ำมันนะเกินครึ่งถังแล้วตอนนี้ มีบอกแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องความร้อนแรงต่างนะครับโอ้โหทำมาสมจริงนะครับ มีไฟหน้านะ เออเปิดไฟหน้าแบบนี้นะครับเปิดไฟฉุกเฉินได้นะครับ มีวิทยุขอความช่วยเหลือนะครับ เอาเบรกมือลงด้วยนะครับก่อนจะขับรถนะครับ สตาร์ทรถแล้วเราพร้อมจะเดินทางกับทริปนี้ฝนจะตกพอดี ไปครับโอ้โห ไปครับ จุดประสงค์ของเกมนี้เนี่ยก็เหมือนให้เราเดินทางนะครับไปให้ได้ไกลที่สุดนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับ ไป นะครับขับรถเพลินๆนะครับ ดูวิวข้างทางได้นะครับ เออ หันมองข้างหลังก็ได้นะแต่อย่ามองนานนะเดี๋ยวตกถนนนะครับ ไปครับ แล้วต้องขับไปไกลแค่ไหนเนี่ยโอ้ยน้ำมันน้ำมันลดเร็วเหมือนกันนะครับแป๊บเดียวจะครึ่งถังแล้วนะครับ นะฮะโอ้โหตอนนี้เราอยู่กันที่ความเร็วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย มีฟ้าผ่า โอ้มีฟ้าผ่าลงรถด้วยนะครับ โอ้โห อะไรครับนี่โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะพังไหมนี่ นะ เราต้องขับไปเรื่อยๆอย่างนี้จริงเหรอครับเนี่ย มันไม่มีอะไรให้เราดูเหรอครับ ทำเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก็ไม่ได้เลยครับเอ้ยหินหินโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยเสียหลักเสียหลัก โอ้นะ ขับฝ่าพายุทะเลทรายแบบนี้นะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอจอยเดี๋ยวนะ โอ้ยฟ้าก็แรงซะเหลือเกินนะครับ เราเจอจุดบางอย่างนะครับ อาจจะเป็นที่ให้เรา หลบฝนได้ก่อนนะครับเอาล่ะออกก่อนแล้ว โอ้ไม่ไหวแล้วครับสภาพอากาศแบบนี้เนี่ยเราอาจจะ แย่ได้นะครับ โอ้ยรถรถรถไหล รถไหล รถไหลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หยุดยัง เฮ้ยเราลืมดับเครื่องหรือเปล่าเดี๋ยวน้ำมันหมดก่อน เออต้องมากด อา ก่อนด้วยนะ ต้องดับเครื่องก่อนด้วยนะครับแม่นะครับ โอ้ แล้วเปิดไฟเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย โถ่เว้ยตัวอะไรเนี่ย กูตกใจหมดเลย ชาวบ้านหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะเขาชื่อว่า mutant อะอะไรเนี่ยแล้วมีอุปกรณ์อะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ mutant อย่าเพิ่งมานะ ปิดประตูก่อนเดี๋ยวมันมายุ่งนะ ขอสำรวจก่อนนะครับ เออได้ในบ้านนี้มีล้อรถนะซึ่งเราคงยังไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้อะไรกันเนี่ย ใบมีดที่ไว้ตัดเอ zombie หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นเครื่องยนต์ด้วยนะครับเออเราควรพกไปสำรองดีไหมเนี่ย นะฮะ อุปกรณ์เต็มเลยนะครับตรงนี้เหมือนมี เออนี่อะไรครับเนี่ย อันนี้อะไรครับ เขาเรียกว่าอะไรน้ำยาเติมหม้อน้ำหรือเปล่าหรือว่าน้ำมันเครื่องนะครับเฮ้ยเมื่อกี้นี่ครับเนี่ยมีบอกเอาน้ำมัน น้ำมันนะครับ สามจุดแปด ลิตรเติมได้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้พี่สบอยเห็นไดนาไมต์อยู่นะ มันน่าจะได้ใช้ประโยชน์อยู่นะครับ ไหนอ่ะอันนี้นี่นี่นี่ไดนาไมต์ไดนาไมต์ เออไปทำอะไรได้นะครับ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามากองไว้ก่อนนะคิดว่าน่าจะได้ใช้นะครับ เราอาจจะต้องใช้ ใบเลื่อยนะครับในการโจมตีมันได้หรือเปล่า แล้วเราจะโจมตีมันยังไง นะ เอาละเราจะลองดูนะครับว่า zombie เนี่ยมันจะโดนใบเลื่อยนี้ได้หรือเปล่า อ่ะชั่วชั่ว โดนป่ะ ชั่ว นี่ไงนี่ไงเอาไปปั่นหน้ามันปั่นหน้ามันปั่นหน้ามัน ว้า ตายละ ตายซะไอ้ไอ้ตัวรบกวน เฮ้ย โอ้เราจะตายก่อนมันนะครับน้องๆนี่นะนี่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 เอาไปกินเอาไปกิน เอาไปกิน เออโอ้ยมันเลือดมันเยอะมากเลยอะ เลือดมันเยอะจัง งั้นเราต้องใช้เทคนิคนะครับขังมันไว้งั้นเลยครับ <laughs> ไอ้ขังไม่ได้ ไอ้ zombie โอ้ปวดหัวมันมากเลย zombie เนี่ยเรากดระเบิดใส่เลยกดระเบิดใส่เลยกดระเบิดใส่เลย เอาแล้ว เอาแล้วโดนไปดิ <laughs> zombie ตัวแตกไปแล้วนะครับโอ้โหนี่อะกดระเบิดแต่แรกก็จบเรื่องแล้วนะครับพี่บอย เอาแล้วครับเอา น้ำมัน ไปเติมหน่อยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันเป็นน้ำและเป็นน้ำมันเนี่ย พี่สบอยยังมีความสงสัยเลยครับว่า เอาไปผสม ในเครื่องแล้วมันจะใช้ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวจะกลายเป็นพังเอานะครับ เออเดี๋ยวนะ อุตส่าห์เจอน้ำมันนะครับ นี่น้ำมันดีเซลแล้วน่าใจไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแก๊สพิษถังพิษโอ้ยโอ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้เดี๋ยวไปหยิบถังถัง toxic นะฮะถังแก๊สพิษนะครับ ซึ่ง ทำให้เกิดอาการอะไรบางอย่างนะอาจจะทำให้เราตายได้หรือเปล่านะ เฮ้ยเนี่ยน้ำมันเนี่ยน้ำมันแบบ หกจุดเก้า ลิตรนะครับ เอาล่ะโอ้ยแล้วเหมือนตอนนี้เลือดเรา เฮ้ยเหมือนเราโดนถ้าเราโดนสารพิษนี้แล้วเราไปโดนฝนเราจะเลือดลดอย่างนั้นเหรอ ใช่หรือเปล่า เออใช่ด้วยนะฮะ เออแล้วเราจะต้องแก้ไขยังไงครับเนี่ย ไปเออเสียงเงียบแล้วเราก็โอเคแล้วนะครับ เติมน้ำมันกันหน่อยครับจะได้ออกเดินทางต่อนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเจอบ้านนี้เนี่ย ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะครับกับการที่เราได้มาเก็บของนะครับ เติมได้ปะ เฮ้ย มันเป็นแก๊สโซลีนกับเป็น oil เหรอครับ ทำไมมันขึ้นมาสองอย่างเลยครับเนี่ย แย่แล้วนะครับ คำว่า oil ในที่นี้มันเอาไว้ใช้เติมอย่างอื่นหรือเปล่านะครับพี่สมบอยไม่แน่ใจนะครับ มันผสมกันมั่วอย่างนี้เนี่ยจะทำให้เราวิ่งได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย oil เราต้องมาเติมด้านหน้าหรือเปล่านะครับ นี่เติมน้ำด้านหน้ามีเติมน้ำนะครับ ด้านหน้ามีเติมน้ำ อ้าวอ๋อ oil ที่เติมตรงนี้จริงด้วยแย่แล้วตู ดันไปเติมดันไปเติมไอ อะไรอะน้ำมันเครื่องใส่เข้าไปในตรงที่ถังน้ำมันนะฮะ แย่แล้วครับพี่ตัวบอยครับดูไปลองสตาร์ทรถดูซิว่ามันจะวิ่งได้หรือเปล่าหลังจากที่เราเติม น้ำมันเครื่องนะครับดันไปใส่ผิดนะครับดันไปใส่ในช่องน้ำมันนะครับ ได้ไงครับปัญหามาแล้วครับน้องๆมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับเอ้ยได้เราต้องไปถ่ายน้ำมันออกแล้วอย่างเงี้ย ดูเหมือนว่าเราควรจะต้องเริ่มใหม่น่าจะง่ายกว่านะครับอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มใหม่กันครับน้องๆครับ เอาละครับเราพร้อมเดินทางกันอีกรอบนะครับหลังจากที่นะครับเมื่อกี้เราเนี่ยดันไปเติมน้ำมันผิดนะครับดันไปเอาน้ำมันเครื่องไปใส่ในน้ำมันรถนะครับ อ่าปิดประตูก่อนนะครับสตาร์ทเครื่อง ไปครับโอ้โหรอบนี้ได้คันสีเหลืองเลยครับ ว้าว เมื่อกี้เราไปกันได้ประมาณ หนึ่งพัน เมตรนะครับโอ้โหแล้วก็ไปเจอบ้าน หลังหนึ่งนะครับ มี zombie ด้วยนะฮะ ไป ไปครับความเร็วอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโดยประมาณนะครับ เอาละครับพายุเข้าแล้วนะครับ เฮ้ยเปิดไฟก่อนนะครับเปิดไฟก่อน เออนะครับเปิดไฟหน้ารถแล้วจะได้สว่างนะครับเฮ้ยตรงนั้นเหมือนมีอะไร เป็นน่าจะเป็นโอ้ย น่าจะเป็นโขดหินนะครับ เรายังไม่สนใจครับเราขอผ่านไปก่อนครับ ตอนนี้ยังเป็นแค่เฮ้ยมีประภาคารนะครับเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น มีมีหอคอยประภาคารแบบนี้ครับเราจอดหลบฝนกันก่อนนะครับ เอาครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มี zombie มี zombie โอ้โหเยอะเลยเยอะเลย นะครับ เอาแล้วครับบริเวณนี้เราจะลงดีไหมเนี่ย เหมือนลงมีทางเข้าประภาคารอยู่แต่เอ้ยชนอะไรเอ้ยชน เดี๋ยวเดี๋ยว zombie zombie โอ้ zombie มันทำลายรถเราได้ไหมเนี่ย เอาครับมีทางเข้าอยู่นะครับ ซึ่ง ในนี้อาจจะมีของดีหรือเปล่านะ แต่ว่า zombie มันเยอะซะเหลือเกินนะครับ โอ้โหซึ่ง พี่สมบอยขอผ่านไปก่อนนะครับ มันมันอันตรายเกินไปครับ zombie เยอะเกินไป แล้วเราก็ไม่สามารถทำอะไร zombie ได้นะในตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มี อุปกรณ์นะครับโอ้ยแดดส่องทางด้านซ้ายนะครับ เอาครับ ขับรถกันต่อเลยครับ เอาเหมือนด้านหน้าจะมีจุดอะไรบางอย่างนะครับ มันจะมีเป็น shelter นะครับเป็นที่พักอาศัยนะครับไปเลยนะเราไปดูเผื่อเอ้ยมีอะไรครับเนี่ย เอาครับ อาจจะเจอของดีครับ เอ้ย ของดีอะไรแล้วมันยืนแอบอยู่นั้น มันยืนแอบอยู่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับแม่ร้ายร้ายจริงๆนะครับแต่ว่าตรงนี้มีอะไรบั๊กอยู่นะครับ เอาครับ เราจะหา จุดที่เราจะจอดเพื่อที่จะเข้าไป ประมาณนี้น่าจะโอเคครับ ดับเครื่องด้วยครับเดี๋ยวน้ำมันหมดก่อนนะครับ ออกไปแล้วนะครับ โอ้เอ้ยมันโผล่มายังไงครับเนี่ยตกใจหมดเลยครับ โอ้ย เดี๋ยวนะ อะไรครับเนี่ย ไปไปไป เออมันค้างอย่างนั้นได้ก็ดีนะครับ ไอ้ zombie เออให้มันค้างก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีอะไรไปตีมันได้บ้างเนี่ย นะ เราใช้อะไรตีมันได้ครับ โอ้นี่นี่นี่ เราเจอปืน เอาแล้ว headshot แน่ไอ้น้อง เดี๋ยวหาเหลี่ยมเล็งดีๆก่อน ให้มันเอ๋อก่อนให้มันเอ๋อก่อน เอ๋อแล้วเอ๋อแล้ว โอ้ยทำไมมันเล็งยากจัง headshot เอาโดนไหมเนี่ย headshot ตายยัง ตายแล้วนะครับโอ้โห ดันได้ของดีนะครับเรานะเอาแล้วครับ กินก่อนนะครับกินก่อนนะเติมพลังก่อนเอาครับ zombie ก็ยืนค้างอยู่แบบนี้นะฮะ ปึ๊บ น้ำเรายังเยอะอยู่นะครับแต่ว่าเราเติมเผื่อไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันวิ่งไกลแล้ว เอ่อ น้ำหมดเอ้ย zombie นี่ นะ เออเราจะต้องเปิดฝาน้ำก่อนนะครับ เติมครับ โอเค ห้าลิตรเต็มปิดฝาด้วยนะครับเดี๋ยว น้ำรั่วนะครับ โอ้ ทอร์นาโด ทอร์นาโด พายุทะเลทรายครับ กำลังเคลื่อนที่ไปทางไหนไม่รู้นะฮะ โหมันเหมือนจะมาทางนี้นะ มันแรงขึ้นนะ โดนแล้วเป็นอะไรไปเนี่ย นะ เอาเป็นว่าเรา หยิบปืนไว้ก่อนนะครับ เอาปืนไว้หลังรถด้วยนะครับเผื่อเจอพวก zombie อะไรพวกนี้เนี่ยนะ เราได้ไปจัดการกับมันได้อย่างทันท่วงที เอาละครับ ถึงมันจะมีพายุทอร์นาโดเราก็ไม่กลัว แต่เราก็กลัวอย่างหนึ่งว่าตอนนี้น้ำมันเราก็ ใกล้หมดแล้วเฮ้ย เหลือน้อยกว่าครึ่งถังแล้วนะครับ เราต้องรีบไปหา จุดเติมน้ำมันต่อนะครับ เอาครับไป ไปตอนดึกๆแบบนี้ด้วยนะฮะ โอ้น้ำมันก็ อีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับพี่สบอยจะรอดหรือเปล่านะครับ ถ้ายังไม่เจอ เอ้ยโอ้โหหิน ถ้ายังไม่เจอที่พักอาศัยที่มีน้ำมันให้นะครับ อาจจะแย่ได้นะครับ เพราะน้ำมันรถจะหมดแล้วนะครับ โอ้โหแล้วมันมืดอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยนี่นี่นี่เจอแล้ว โอ้โห รอดชีวิตได้นะครับแต่เราจะต้องเจอกับ คุณ zombie ก่อนนะฮะ โอ้เยอะด้วยนะครับสองตัวนะ เอาละเอาละเอาละ ดับเครื่องก่อน ดึงเบรกมือด้วยเออที่รถมันไหลเพราะเราไม่ดึงเบรกมือนี่เอง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน zombie เดี๋ยวก่อน ไปครับ โอ้โอ้โอ้มันกัดอย่างเร็วมันกัดอย่างเร็วเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้น้องไอ้น้องเดี๋ยวก่อน ฉันจะต้องไปหยิบปืนมาสู้กับนายนะแต่ฉันขอดูด้านในนี้ก่อน นี่อะไรเนี่ย คืออะไรครับเนี่ย เอ้ยช็อกโกแลตโถ เอาละครับ ให้มันวิ่งอ้อมมาก่อน โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปืน มาแล้วมาแล้วอยากโดนสอยใช่ไหมโดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงรัวๆกลายเป็นยิงไม่โดนนะเนี่ย เอาแล้วกระสุนหมดครับ <laughs> กระสุนหมด ยิงรัวไปหน่อยนะครับ แย่แล้วครับแย่ครับ เปิดประตูยังไง เอ้ย <laughs> โดน zombie กัดตายนะครับ แม่เอาละครับก็เรียกได้ว่านะครับสนุกมากนะครับสำหรับเกมนี้นะครับกับกับเกม Dusty Trip แบบนี้นะครับโอ้โหเป็นแบบใน Roblox นะครับน้องๆที่ยังไม่เคยเล่นนะครับลองเข้ามาเล่นดูได้นะครับยังมีภารกิจอะไรที่เราจะต้องทำอีกตั้งเยอะแยะมากมายนะครับมี challenge ให้เราจะต้อง ขับรถไปให้ไกลกว่าเดิมครับเพื่อที่ไปค้นหาอะไรบางอย่างนะครับจาก map นี้นะฮะ เอาละครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับโอ้โหนะเราเล่นกันมานานแล้วนะครับเดี๋ยวพี่สบอยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยอย่าลืมติดตามดูกันต่อด้วยกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ